สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูการวิ่งคันนากันวันนี้ เป็นการวิ่งคันนาแบบข้างเดียวนะครับ ฟอร์ด66นะครับท่านผู้ชม วันนี้น้องเบนขับเองนะครับฟอร์ด66อาจารย์เบิ้มอยู่บ้าน ชั่วโมงละ700นะครับท่านผู้ชม เอาให้พังอีกคันหนึ่ง เหยียบเข้าไปให้พังอีกคันหนึ่ง เอาเหยียบเข้าไปให้พังอีกคันหนึ่ง เริ่มเจอดินเหนียวแล้วครับท่านผู้ชม มีความชื้นแล้ว ดินเป็นสองสีแล้ว เริ่มชักดินก็หาคันแล้วนะครับ เที่ยวแรก นี่วิ่งคันน้ำต้องเหยียบให้พุดปาดอย่างนี้ นี่นะครับไม่มีการเตรียมมาจากบ้านนะครับก็มีการ ว่ากันด้วยหน้างานเลย งงแน่มองอ่ะงงแน่เอ๊ะไม่เหยียบเร็วขนาดนี้ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น นะครับพวกมามองกันใหญ่เลย ไม่เคยเห็น อันนี้ก็เอาของอาจารย์เบิ้มมาขับแทนนะ ไอ้5077นั่นกำลังอยู่ในอู่นะครับ อาจารย์เบิ้มเห็นร้องซะบ้าง เอ๊ะต้องกระชากดินนี่พุ่งอย่างงี้วิ่งคันนา จะได้ไม่กินชั่วโมงเจ้าของนานะครับท่านผู้ชม ก็ภาพที่ปรากฏก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ดินไม่ถึงกับวิ่งยากนะครับ พอประมาณมีเหนียวมั่งถ้าลึกไปกว่านี้นี่เหนียวแน่ เริ่มชักดินข้างขวามาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่พอ วิ่งเนี่ยสะใจมากครับท่านผู้ชม เอาหายพังกันคันไป ใจเย็นท่านเหลืออีกคันเดียวนะ เดี๋ยวถ้าหมดคันนี้ให้ก็จอบขุดเอา ก็เก็บรายละเอียดมุมคันนะครับ ก็วิ่งหลายคันอยู่นะครับวันนี้ท่านผู้ชมมีทั้ง วิ่งข้างเดียวบ้างแล้วก็วิ่งลื้อใหม่มั่ง ความสูงยังไม่พอนะครับ นี่ครับใช้ใบด้านหน้าเกี่ยข้างคันนะครับ เนี่ยเผาเกียร์ขาดครับ สุดหล่อเราเผาเกียร์ขาด ต้องเหยียบอย่างนั้นเด้ โอ้โหตายวัวตายควายล้มเลยเหยียบแบบนี้ ดู มันจะไม่พังได้ยังไงเหยียบแบบเนี้ย นั่น เบาได้เบาเบาได้เบา อาจารย์เบิ้มร้องแน่ หมดถลุงเป็นกันคันไป อ่ะ เสียได้ก็ซ่อมได้นะช่างเราดีไม่ต้องกลัว ดูที่หน้าไปทิ้งอ่ะควันดำเลย ตอนนี้ก็ถอยเหยียบข้างคันนะครับท่านผู้ชม ขยันเหยียบบ่อยๆหน่อยแน่นๆ ก็ยังไม่การย่ำอยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับถอย ไล่ย่ำข้างคันไปจนถึงหัวคันนะครับ ยังเป็นการย่ำหัวคันนาอยู่นะครับ ก็ถอยย่ำไปอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็เก็บข้างคันนะครับ แน่นแน่นอนครับไม่ต้องกลัว ดินชุ่มๆอย่างนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นการเก็บข้างคันรอแมคโครจก ดินที่มัน เนินๆไว้นะครับ ก็พอดีเขาจ้างแมคโครมาด้วยนะครับ โน่นไปแล้วนะครับ รถไถมายืนอยู่พักหนึ่ง ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น บริเวณนี้ก็ดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ผีผามเข้าไปสุ่มสี่สุ่มแปดเนี่ยโดนเลยนะ เอาละครับเป็นการเก็บข้างคันนะครับ อ้าวมาแล้ว เรียบร้อยครับสำหรับคันนาคันนี้ แบบข้างเดียว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ